เจริญพรญาติโยมคนทุกท่านเนอะวันนี้อาตมาก็จะมาสอนวิธีการหน่อยปอกแผลโดงนะ <laughs> โอ้โดงทานนะก็เรียกว่ามะพร้าวนะโยมเนอะนี่อันนี้ก็นะทางไอ้ประเทศแถวแอฟริกาเขาก็จะเอิ้นว่า coconut ใช่ไหม
Coconut
coconut โยมนะนี่อันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะที่อาตมาไปเทศมาได้แต่ว่าวันนี้ก็ลืมเอามีดมาโยมนะสำหรับคนที่ไม่มีมีดเดี๋ยวหลวงพี่จะสอนวิธีการปอกผลไม้มะพร้าวนะแบบไม่ต้องใช้มีดนะนะว่าเราจะมีวิธีการปอกแบบไหนอันดับแรกเลยตรงนี้มันจะเป็นจุดที่แข็งที่สุดโยมของมะพร้าวเราก็ต้องทุบตรงนี้ให้มันแตกก่อนนะตรงนี้นะนี่เราก็ทุบกับพื้นก็ได้นะหรือกับต้นไม้ก็อะไรก็ได้ให้มันช้ำๆก่อนนะแต่อย่าให้มัน <laughs> ไปแตกทั้งตะลอกนะถ้าแตกทั้งไอ้
ทั้งหน่วย
<coughs> ถ้าแตกทั้งไอ้เพลไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ ยี่เขาเรียกว่า
แต่ทั้งโลก
ไม่ใช่ไอ้ข้างในมันอะกล้าโยมถ้า
กลาง
กล้ามันแตกมันก็จะแตกน้ำด้วยนะน้ำแตกนะ แต่อันนี้เราแค่ให้ตรงนี้มันช้ำก่อนนะเพราะว่าเราจะได้ปอกง่าย สมัยแต่ก่อนตอนอาตมาได้ดำเนินเดินป่าไปกลางดงพงพีนะอาตมาก็ไอ้นะ อาตมาก็ นะไปเที่ยวตามทะเลนะแต่ยังไม่เคยไปทะเลเลยแล้วก็ไปเจอต้นเพลโดงนี่แหละน้ำมะพร้าวมันก็ตกอยู่ตามชายหาดแล้วเราก็ นะไม่มีมีดนะเนื่องจากเราอยู่ตามป่าเราก็ต้องใช้วิธีนิยมนะสำหรับคนหลงป่าหรืออะไรนะอันนี้เป็นวิถีชีวิตที่เราสามารถนำไปใช้ได้นะถ้าใช้ไม่ได้ก็ นะไม่ต้องใช้ <laughs> นะแต่ถ้าเรามีมีดก็แนะนำใช้มีดนะโยมเนอะอันดับแรกเลยคือการเราต้องเกะเปลือกมันออกก่อนนะ พอเราทุบให้ช้ำแล้วแล้วก็เปลือกมันก็จะปอกง่ายอันนี้สำหรับไม่มีไม้ไม่มีอะไรแกะนะโยมหรือเราจะเอาหินมาแกะก็ได้นะ หินมันก็จะแกะง่ายหน่อย เราก็ต้องเฮกมันนี่ เฮกตรงนี้เลย พอเราเฮก เราก็โบดมันเลยโยมนะ นี่เห็นไหมตอนนี้เราก็ได้
โอ้
อันนี้แล้วได้ถึง กลาแล้ว เราก็เฮกมันเลย นี่ ต้องใช้พละกำลังนิดนึงนะโยมแต่ถ้าเราไม่อยากใช้พละกำลังแรงเราก็ นาชีทีละนิดนึงก็ได้นะแต่มันอาจจะช้านิดนึง แต่ว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่ตอนนี้เราก็ได้เฮกมันมาพอประมาณแล้ว ยีรึงเลย นี่โยมนี่ พอเราเฮกมาได้แบบนี้ เราก็เฮกไปเรื่อยๆอีก นี่เฮ้ยดิ เนี่ยอาตมาก็ จะมาสอนเด้อนะ โดงก็เฮกเธอไม่เฮกได้ยังไงยี่โดงก็ เฮกโดงนะโยมเริ่มไม่ได้ถึงเฮกอะไรนะ นี่เลยนี่ เราต้องใช้พละกำลังในการ ปอกนิดนึงนะ เนื่องจากว่า เปลือกมันมีความ แข็งมากเลย นี่
อืม
ตรงนี้เรา นี่ วิธีการปอกโดงนะ เด้อ สำหรับพระที่เดินธุดงค์ไปตามป่าตามเขาโยมเลยอยากฉันน้ำมะพร้าวแต่ว่าไม่มีมีดนะ นะ ดีกว่าเราอันนี้ตอนนี้เราก็ปอกมาได้อันนี้แล้วนะมะมี่ข้างนอกมันออกมาแล้วนะโอ้มะมี่ค่ะเลือกมันนะ นี่เหมือนมะมี่อะไรเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะขนหรือมอยโอ้ไม่ใช่นะดีไม่ใช่นั้นได้โยมเนอะอย่าคิดลึกนะ เราต้องคิดตื้นๆโอ้เหนื่อย ก็สำหรับตรงนี้โยมนะเราก็ ถ้ามีหินหรือไม้อะไรก็เอามาเคาะได้ อาตมาไม่มีนะแต่เราก็จะใช้วิธีนี้ เราจะทุบไปทีละนิด ทีละข้างจ้อยยี นะ
เรียบร้อยไม่เหลือ
โอ้ ตอนนี้เราได้แล้วโยมนะ เนื่องจากมันก็หกนิดนึงนะ
เออ เออ
นี่โยมนี่ตอนนี้เราโอ้น้ำสวยมากเลยเห็นพี่ดูอ่ะ
โอ้โห
พี่ถ่ายตรงๆหน่อยตรงคนหน่อย โอ้นี่โยมเอ้ยนี่เนื้อนี่ดูเด้อ แบบน้ำสวยมากโยมนี่เนื้อแบบโอ้ เนื้อเต็มเดี๋ยวอาตมาจาเฮ้ยโภชนีมัตตันอดก็น้ำไม่เป็นไรนะโยมชนะเอา
หวานไหม โอ้หวาน
หวานจนอ่ะ
เอ้ยอย่างนี้
โอ้ยหวานจนโยมเอ้ย
เออ เออได้แล้ว
นี่ บานหอยโยมนี่อันนี้ก็ เป็นเปลือกมันนะเดี๋ยวอันนี้อาตมาก็จะเก็บไว้นะไว้ฉันพรุ่งนี้นะยี่ไม่ต้องถึงพรุ่งนี้หรอกในวันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าอะไรเนื้อมันนะโยมนะนี่ ถ้าเราอยากฉันเราก็กัดเอา จ้อยเย่ นี่เราก็กัดได้แล้วนะ อย่างนี้เราก็สามารถชันได้ อาจารย์พลญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอะวันนี้ก็นะเดี๋ยวขอยุติการไว้เพียงเท่านี้ขอญาติโยมทุกคนที่รับชมรับฟังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพื่อเราเดินไปตามทุ่งนาตามข้างถนนอะไรเลยเราเจอ มะพร้าวหรือว่าเราไปแอบขโมยของเขามาแล้วเราก็สามารถ ทำแบบวิธีนี้ถ้าเราไม่มีมีดไม่มีอะไรนะโยมนะแต่ถ้ามีก็ใช้มีดดีกว่านะเจริญพรบ๊ายบายแต่ว่าโยมเนอะ